สักเม็ดเดียว และทุกวันนี้ผ่านเวลามา สี่ห้า ปีแล้วก็เข้าสู่สภาวะปกติตั้งแต่ปีแรกที่ปรับพฤติกรรม นั่นหมายความว่าใช้โภชนาการบำบัดกับอาหารบำบัดนี่แหละค่ะ ดังนั้นก่อนที่เราจะมาเป็นวิทยากรแนะนำคนอื่นได้ ถ้าเราทำไม่ได้ คงไม่กล้าพูด หมายความว่าเราต้องผ่านการทดสอบหรือพิสูจน์มาแล้วว่าอาหารเป็นยามันเป็นเรื่องจริง เราก็เลยทดลองกับตัวเราเองก่อน ว่ามันทำยังไงถึงจะทำให้คอเลสเตอรอลไม่เกินค่ามาตรฐานนะคะ อ่า สมุนไพรก็คือสิ่งที่มาใช้ตำยา แต่ขณะเดียวกันเมื่อสักครู่ติดอยู่ในเรื่องของหัวข้อที่บอกว่าสัตว์น้ำใช่ไหมคะดีหน่อย แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆ นานๆทีก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเจอเคสที่เป็นมะเร็งอะค่ะ คุณจะรู้เลยว่าโปรตีนซ่อมแซมส่วนที่สึกสึกหรอในกรณีเคสปกติเท่านั้น แต่ถ้าเกิดเป็นมะเร็งคือมันเจริญอย่างไม่หยุดยั้ง ใส่โปรตีนเข้าไปล่ะคะ จากเนื้อสัตว์ โตหนักเข้าไปอีก เพราะทฤษฎีบอกว่าซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แต่เวลาเป็นมะเร็งมันสึกหรอไหมคะ มันไม่ได้สึกหรอค่ะ มัน mutation คือมันกลายพันธุ์ มันโตอย่างชนิดที่ว่า เอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่ โดยเฉพาะระยะที่หนึ่ง คล้ายๆเม็ดถั่วเขียว ตรวจเช็คสกรีนสแกนด้วยวิธีแผนปัจจุบันมักยังไม่เจอ ระยะที่สอง เราเปรียบเลยคล้ายๆลูกชิ้น คล้ายๆลูกชิ้น หรือโตหนักกว่าเม็ดถั่วเขียวก็คือคล้ายๆเม็ดข้าวโพดละ อาจจะมีหลายเม็ดละ แต่พอระยะที่สามนะสิคะ แพร่ไปยังต่อมน้ำเหลือง อ่า เริ่มเจอละ แต่พอระยะที่สี่กระจายไปยังเลือดและอวัยวะอื่นๆ นี่แหละ ก็เลยเจอ แต่ถามว่าทุกคนไม่ต้องกลัวค่ะ มะเร็งไม่ได้เริ่มที่รักมักที่ชังค่ะ เขาอยู่ในเซลล์ของทุกๆคนอยู่แล้ว ถ้าเกิดมีตัวเหนี่ยวนำ คือไม่ยอมใช้อาหารเป็นยา มันจะ mutate หรือกลายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วมากๆ ดังนั้นตรงส่วนนี้ก็จะมีเรื่องของกรณีที่ป่วยแล้วจริงๆ ถึงจะมาใช้ยาสมุนไพรอะค่ะ หมายความว่าพฤติกรรมเป็นหลัก คู่ขนานกับยา และคู่ขนานกับวิธีอื่นๆนะคะ พืชแน่นอนทุกคนก็รู้เมื่อสักครู่พูดไปแล้ว มีหลายชนิดมาก แต่สิ่งที่เรากินเป็นหลักๆก็คือผักหญ้าแล้วก็เห็ด มีอีกอย่างหนึ่งคือเห็ด โบราณบอกว่า มันเป็นอะไรที่งอกๆ เป็นสปอร์สปอร์ แต่ก่อนเขาไม่ได้เรียกมันสปอร์แล้วค่ะ เขาเรียกว่างอกแบบลุกลาม อ่า แต่ถามว่ามีงานวิจัยบอกว่าเนี่ย มันเป็น antioxidant นะ มันป้องกันมะเร็งนะ ถูกต้องค่ะ แต่ถ้าเป็นแล้วสิคะ บางครูบาอาจารย์ก็บอกว่าไม่ให้กิน เพราะว่ามันโตไวมาก พอมันโตไวมาก คือคุณไม่ได้ขาด แต่คุณเกิน กินแล้วมันไม่สบายใจ พวกเห็ดต่างๆ ก็เป็นอาหารแสลงไปด้วย เมื่อมีอาหารเป็นยา ก็ต้องมีคำว่าอาหารแสลง เพราะของบางอย่าง เช่น ถ้าคุณเป็นไข้ คุณจะกินน้ำแกงร้อนๆ หรือซุปร้อนๆที่ปรุงด้วยพริกไหมคะ แต่คุณจะกินอะไรแทนคะ ต้มจืด ถูกต้องไหมคะ เพราะเวลาร้อนเกินต้องใส่เย็นเข้าไปกลบ แต่ถ้าเกิดคุณอืดข้างใน แสดงว่ามันเย็นเกินไปแล้ว คุณจะใส่อะไรเข้าไปทันทีคะ มีเมนูให้เลือกระหว่าง ต้มจืดกับ ต้มยำน้ำใส ถูกต้องค่ะ นี่คือกลไกง่ายๆ ว่าถ้าร่างกายมันขาดตรงไหนก็ไปจุนเจือตรงนั้นให้เขา เราก็มาเลือกพืชที่เป็น เถาบ้าง เป็น หัวเง่า เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สิ่งที่เป็นหัวเง่าต้องระวังนิดนึง หัวเง่ามาจากไหนคะ มาจากดิน มาจากดิน ดังนั้นจะปนเปื้อนพวกอีโคไลหรือสารที่มาจากเชื้อโรค ดังนั้นกระบวนการคือต้องล้างดีๆ เพราะถ้าล้างไม่ดีอาจจะได้รับสารปนเปื้อน ส่วนพืชผักก็เหมือนกันต้องระวังยุคสมัยนี้มีการปลูกแล้วก็อาจจะใช้มูลของสิ่งต่างๆ หรือสิ่งปฏิกูลต่างๆ เราต้องล้างหลายๆน้ำหรือผ่านน้ำ เพราะถ้าล้างแล้วคุณค่าทางสารอาหารสดยังคงอยู่นะคะ แต่ถ้าล้างไม่ดีอาจจะปนเปื้อนเชื้อเชื้อโรคต่างๆได้แค่นั้นเอง คือเงื่อนไขของการล้างเอาอะไรมาล้างล่ะ อ่า มีการทำจากกรมเกษตร บอกว่ามีการเปรียบเทียบกันนะคะ ว่าล้างพืชผักด้วยอะไรถึงจะทำให้ปริมาณของสารเคมีนั้นลดน้อยลงที่สุด อ่า มีอะไรบ้างคะ ขออนุญาตเรียนถาม มีใครใช้เกลือบ้างคะที่บ้าน ล้างด้วยเกลือ มีใครใช้น้ำส้มสายชูบ้างคะ ประทานโทษค่ะ มีใครใช้ไหม ใช้ มีเกลือแล้ว มีน้ำส้มสายชูแล้ว มีบ้านอื่นใช้อะไรอีกไหมคะ ด่างทับทิม อ่ะ มีบางท่านบอกว่าใช้น้ำ อี เอ็ม คือทำออกมาที่เป็นน้ำที่หมักใช่ไหมคะ อ่ะ มีอะไรอีกคะที่ใช้ใช้กันอยู่ที่ล้างผักและผลไม้ ด่างทับทิมใช้ผงฟูมีบ้านไหนใช้ไหมคะ อ่ะ โซเดียมไบคาร์บอเนต ผงฟูหรือว่าตัว อ่า เบกกิ้งโซดา คือตัวเดียวกัน อ่า คือตัวเดียวกัน แต่ว่าโซเดียมไบคาร์บอเนต คือเป็นชื่อทางเคมีนะคะ มีใครใช้สิ่งนี้บ้างไหมคะ อ่า พอเขาเทียบนะคะ กรมเกษตร อันนี้ search ดูอากูได้ Google ได้เลย ว่าอะไรที่สามารถที่จะทำให้ลดความเป็นสารพิษลงได้มากที่สุด ก็คือพบว่าผงฟูค่ะ ผงฟูละลายในน้ำ แล้วก็แช่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็ล้างผ่านน้ำ พวกนี้ค่ะ ก็คือวิธีการเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกลือ เป็นน้ำส้มสายชู อ่า เป็นด่างทับทิม เป็นอะไรพวกนี้ค่ะ เขาทดสอบมาแล้วพบว่าผงฟูเนี่ยใช้ได้ดีที่สุดนะคะ คือที่พูดมาทั้งหมดนี่วิทยากรทำมาหมดแล้วไงคะ ทำมาหมดแล้ว แล้วก็ศึกษาข้อมูลไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนแรกเริ่มต้นจากใช้ด่างทับทิมอะค่ะ อ่า เริ่มต้นจากด่างทับทิม แต่ อ่า มาต่างจังหวัดรู้ไหมคะใช้อะไร โบราณจริงๆนะคะ ไม่มีหรอกค่ะผงฟูสมัยแต่ก่อน ใช้ถ่านก้อน อืม แล้วก็ใช้น้ำข้าวสาร และมันเป็นจริงค่ะ ด้วยความที่น้ำข้าวสารมีสรรพคุณฤทธิ์เย็น และมีสรรพคุณดีท็อกซ์สารพิษ ดังนั้นถ้าเป็นน้ำข้าวซ้อมมือสมัยแต่ก่อนมันจะได้เยอะไงคะ เป็นแบบลักษณะคุณค่าทางตัวที่จะไปล้างได้ น้ำข้าวสารใช้ได้ หรือน้ำถ่าน คือหมายถึงว่าถ่านก้อน ถ่านถ่านไม้อะนะคะ ที่โบราณเขาเผาถ่านกันน่ะ ก็คือเอามาละลายในน้ำแล้วก็ แต่ไม่ใช่ทุบให้มันแตกๆนะคะ ก็คือเหมือนกับเวลาเราจะใส่ตู้เย็นนะคะ ก็เอาถ่านก้อนไปใส่ตู้เย็นถูกต้องไหมคะ หลักการเดียวกันค่ะ ก็เอาก้อนถ่านที่ว่านั้นค่ะ ไปใส่น้ำแล้วก็ล้างผัก คือโบราณแต่ก่อนไม่มีไอการทดสอบว่าไอตัวผงฟูมันใช้ได้ผลดีที่สุด อ่ะ ตอนนี้กดไม่ได้ <laughs> แต่เวลาแช่คุณต้องระมัดระวังนะคะ พืชผักบางชนิดผิวบางมาก ผิวบางมากเขาจะเกิดกระบวนการแอบสอบตัวเขาเอง หมายความว่าล้างด่าง ล้างไอ้พวกพวกนี้ค่ะ แต่ดันพวกนี้เข้าไปอยู่ในผล ต้องระวังเหมือนกัน คือแช่นานเกินไป เพราะว่าแทนที่จะไม่ต้องกินไอ้ตัวด่างทับทิม ตัวผงฟู ตัวเกลือ ตัวน้ำส้มสายชู แต่ถ้าเราแช่พวกบางๆ คือผิวบางๆ เช่นผิวขององุ่น ผิวของมะเขือเทศ ผิวของอะไรที่มันบางๆอะค่ะ เขาจะซึมเข้าไปไวมาก คือมันจะอมน้ำอวบน้ำเข้าไปข้างใน ดังนั้นก็ต้องมีวิธีเทคนิคนิดหน่อยนะคะ อ่า ส่วนสมุนไพรที่จริงๆแล้วถามว่าสิ่งที่ใช้งานได้นะคะ พวกเรารู้ต้นแล้ว ใบดอกลูกผลนะคะ ฝักอะไรพวกนี้ค่ะ ใช้ได้หมดเลย เพราะพืชแต่ละนิด แต่ละชนิดก็กินแตกต่างกันออกไป หรือทำยาแตกต่างกันออกไปนะคะ บางชนิดก็คือยางของว่านหางจระเข้ ว่านหางจระเข้จริงๆโอสถสารสำคัญก็คือวุ้นกินเข้าไปเนี่ยเคลือบกระเพาะ แล้วก็ช่วยบรรเทาอาการของกระเพาะอาหารอักเสบ เพราะมันมีวุ้นเมือกๆอยู่นะคะ แล้วก็ทาเป็นมอยเจอไรเซอร์บำรุงหน้าเนี่ยช่วยให้แบบหน้าเราเนี่ยชุ่มชื้นถ้าใครหน้าแห้งเป็นขุยเป็นขุยแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือมันเสริมด้วยความเป็นพิษ ถ้าเราไม่รู้ เราเรียกว่าอาการข้างเคียง ไอ้เจ้ายางสีเหลืองๆที่อยู่รอบไอ้เจ้ากาบใบตรงนั้นแหละค่ะ ถ้าเราล้างไม่หมดจะทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวแค่นั้นเองค่ะ แต่ว่ายางที่นำมาใช้เป็นยาระบาย เราจะสั่งนำเข้ามาจากต่างประเทศ นั่นก็คือยางของว่านหางจระเข้แบบกาบใหญ่ๆอะค่ะ อันนั้นเราเรียกว่ายาดำ ยาสีดำอะค่ะ ยาดำ อันนี้คือยาระบาย ยาถ่ายอย่างแรง แต่ขณะเดียวกันถามว่าเวลาเราใช้กับบ้านเรา เราก็ใช้เพียงแค่วุ้นที่เอามาใส่ในเครื่องดื่ม ตอนนี้ก็มีการทำขายกันอยู่ ตัวนี้ก็ดีสำหรับคนที่จะเป็นอาการร้อนในกระหายน้ำ ใช่ค่ะ แล้วก็เคลือบกระเพาะนะคะ ทำเองได้เลยค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือจะต้องใช้แบบพันธุ์ที่กาบใบใหญ่ๆหน่อย ใช่ค่ะ ไอ้กาบโตๆนะคะ เราก็ทำการเอามีดเนี่ยค่ะมาคว้านเอาเฉพาะวุ้นข้างในนะคะ แล้วก็ล้างผ่านน้ำใส่ตะกร้าล้างผ่านน้ำนะคะ หลังจากนั้นก็ค่อยมาหั่นวุ้นเนี่ยค่ะ ทำการปรุงโดยการใช้ความหวานน้อย ใส่ลงไปอาจจะได้สารสำคัญเราปรุงเป็นตำรับถึงจะดี เช่น ใส่น้ำใบเตย ใส่น้ำอะไรพวกนี้ค่ะ ปรุงเข้าไปให้กลายเป็นเครื่องดื่มนะคะ ใช่ค่ะ ใส่น้ำอัญชัน ใส่มะนาวลงไป มันก็กลายเป็นเครื่องดื่มที่ได้คุณค่าทางสารอาหาร ถามว่าใส่มะนาวเพื่ออะไร เพื่อระบายขับเสมหะ อ่า ใส่อัญชันเพื่อมีพิกเมนต์ก็คือเม็ดสีบำรุงสายตา เราเรียกว่าสารแอนโทไซยานินนะคะ ถ้าเกิดว่าจะใส่ คือคนคนนั้นท้องอืดด้วย อ่ะ แทนที่จะเป็นธรรมดา เราก็จะให้เป็นน้ำตะไคร้ใส่วุ้นมาใส่วุ้นของว่านหางจระเข้ เพราะบางทีการกินแสบร้อนเกินไป อาจจะมีอาการข้างเคียงกับคนเป็นกรดไหลย้อนไงฮะ แต่คนเป็นกรดไหลย้อนจะอืดเฟ้ออาหารไม่ย่อย เวลาไปเขาก็บอกว่าห้ามกินเผ็ดๆร้อนๆ เราไม่ได้กินค่ะเผ็ดร้อนๆ เรากินหมายความว่าเราผสมปรุงชนิดที่ว่ามันมีตัวไปลดความร้อนลงแล้ว แต่อาศัยความร้อนเพื่อขับลมระบายบางส่วนที่เรอนะคะ แต่ยังใส่ความเคลือบเอาไว้ให้ บางที่เห็นไหมคะ ทำไมแกงเขียวหวานต้องใส่มะเขือเปราะมะเขือพวง เพราะขณะเดียวกันในมะเขือเปราะมะเขือพวงมันจะทำหน้าที่ในการที่จะไปย่อยอาหารประเภทไขมันคือไขมันตัวไม่ดี มันเป็นตัวเหมือนดักจับอาหารเป็นร่างแห เวลาเรากินแกงเขียวหวานมันจะเป็นกะทิ ดังนั้นถามว่าเวลาเรากินข้าวขาหมูทำไมเขาต้องเสิร์ฟคู่กับกระเทียมกับพริก แต่เรามักจะเคี่ย เคี่ยกระเทียมกับพริกออก เพราะว่าขณะเดียวกันกระเทียมเราเรียกว่าสารอะลิซิน จะทำหน้าที่ในการย่อยไขมันนะคะ ไอ้ขาหมูคากิเนี่ยมันก็จะถูก burn ถูกสลายออกไปในการกินครั้งต่อครั้ง แต่ถ้าเกิดกินแต่ขาหมูอย่างเดียวตามที่ชอบ แต่เซลล์เขาไม่ชอบค่ะ เขาก็ลงโทษเราค่ะ เดี๋ยวก็ไขมันขึ้นสูงอีกนะคะ นี่คือรสยาที่พูดไปเมื่อสักครู่ มันจะมีรสตรงกลางค่ะ รสตรงกลางหมายความว่าเวลาปรุงมาแล้ว จะรสเป็นสุขุม สุขุมหมายความว่าร้อนบวกเย็นผสมกัน เย็นก็คือเย็นชัด ร้อนก็คือร้อนชัด แต่เวลาทำแกงหนึ่งหม้อทำยาหนึ่งตำรับเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดใส่เครื่องยาที่รสร้อนมากหน่อยก็จะออกไปสุขุมออกร้อน ถ้าใส่เครื่องยาเย็นมากหน่อยก็จะเป็นสุขุมออกไปทางเย็น ดังนั้นรสจริงๆมีร้อนกับเย็นแล้วก็ตรงกลางนะคะ อ่ะมาดูเรื่องของรสชาติอาหารที่คุณจะต้องไปเลือกหรือคัดสรรให้กับตัวคุณเองเวลากลับบ้าน หรือถ้าคุณจะซื้อกับข้าวที่เป็นพร้อมกินพร้อมดื่มพร้อมใช้จากแกงถุง คุณก็ต้องรู้ว่าอ๋อวัยเราตอนนี้อยู่ในช่วงวัยไหน ควรจะกินอะไรเป็นหลัก ก่อนอื่นเรามาดูรสที่มันไม่ได้เป็นสรรพคุณก่อน เราเรียกเป็นโทษ หมายความว่าเอาโทษค่ะเอาเป็นสรรพคุณก่อน รสฝาดแก้ท้องเสีย แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณท้องผูกกินเข้าไปเยอะๆยิ่งเสริมให้ผูกมากยิ่งขึ้นนะคะ รสหวานกินเข้าไปสดชื่นไหมคะ สดชื่น แต่ขณะเดียวกันถ้ากินเยอะเกินไปนะคะเปรี้ยวกราด อ่า ใช่ค่ะ บางคนก็นอนไม่หลับเลย กระสายกระสับคือ active เกินฤทธิ์อ่ารสขม รสขมที่ว่านี้นะคะบำรุงอะไร คือเคยกินปลาปลาเผาไหมคะ เวลาเขาเผาแล้วเขาอ่าเอาดีออกไม่หมดจากพวงของตับอะค่ะ ก็จะรู้สึกรสขมเห็นไหมคะ รสขมที่ว่านี้ก็คือขมเพราะน้ำดีทำหน้าที่อะไร น้ำดีทำหน้าที่ในการ ย่อยอาหารประเภทไขมันคือเป็นตัวผู้ช่วย ถ้าเกิดว่าครูบาอาจารย์ก็สอนกันมานะคะ ว่าถ้าเกิดไม่กินของขมติดต่อกันเกินห้าปี เตรียมรอรับได้เลยค่ะ ตับอ่อนมีปัญหา การหลั่งอินซูลินมีปัญหา ดังนั้นคุณเตรียมรับสมาชิกเข้าบ้านเลยค่ะ เบาเลยค่ะ เบาหวาน เบาหวิวเลยค่ะ เบาหวาน เพราะว่าน้ำดีมันไม่ทำงาน มันเลยมีปัญหาทำให้ธาตุดินก็คือตัวน้ำดีมันเป็นชุขั้วจุดที่ไปต่อกับตับ ใช่ค่ะ ดังนั้นตัวตับมันก็ยังมีน้องๆของตับก็คือตับอ่อน ตับอ่อนควบคุมดูแลว่าให้เป็นหรือไม่ให้เป็นเบาหวานนะคะ ดังนั้นก็คือถ้าเกิดยังไม่กินวัยนี้นะคะ ต้องเร่งรีบกิน แต่อย่ากินแบบมากเกินนะคะ ถ้ากินไม่ใช่เป็นยา แต่ไม่ใช่กินเป็นอาหาร หมายความว่ากินเพราะเขาว่าดี กินทุกวันเลย ขมเยอะๆเยอะๆทุกอย่างกลไกของร่างกายทำร้ายเราทันที เพราะขมลึก พอขมลึกเสร็จปุ๊บเป็นไงคะ ร่างกายไหลเวียนเลือดไม่สะดวก มีปัญหา ตกลง เป็นโรคหัวใจแทน เพราะว่าขมแสลงต่อหัวใจนะคะ อ่ะ มาดูเปรี้ยวบ้าง เปรี้ยวนะคะ ฟอกเลือด ดังนั้นยาพวกสมุนไพรต่างๆที่อยู่ในตำรับพวกสตรีทั้งหลาย จะมีใส่พวก เอ่อ เปรี้ยวต่างๆลงไปนะคะ เพราะฟอกเลือด แต่ลองดูสิคะ ใครที่กินเปรี้ยวเยอะๆ เม็ดเลือดแดงมันแตกอะค่ะ จนกระทั่งเกิดภาวะซีดได้ คือใส่ได้แต่น้อย คือทำหน้าที่ฟอก แต่โจทย์เขาบอกไว้ตั้งแต่ต้นแล้วถ้าเยอะเกิน มันจะฟอกจนกระทั่งเกินสะอาดอะค่ะ มันจะแตกเลยนะคะ อ่ะ รสจืด รสจืดที่ว่านี้คือกินแล้วไม่มีรสชาติ สิ่งที่จืดดีที่สุดคืออะไรคะ คือน้ำเปล่าค่ะ ทำหน้าที่อะไร ขับปัสสาวะ แก้ร้อนในกระหายนะ ดังนั้นบางทีเขาบอกเรียกว่าไข้หวัดน้อย หรือไข้หวัดธรรมดา ไม่ต้องกินยาแค่นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอไม่อาบน้ำเช็ดตัว กินอาหารอ่อนๆ ดื่มน้ำมากๆ หายเองได้ เพราะมันเป็นเชื้อไวรัส ที่มันผันเปลี่ยนกันไปเรื่อย เว้นแต่มันจะเกิดสภาวะแทรกซ้อน เช่นเจ็บคอต่อมทอนซิลอักเสบ อันนี้แหละค่ะ ไม่หายเองแล้ว ต้องกินยาเข้าไปร่วมด้วยนะคะ แต่ความแสลงก็คือฝาดแห้งๆเยอะเกินเนี่ยค่ะ คือมันทำให้รึงรัดน่ะ พอมันแห้งเกิน มันทำให้ปากแห้งลิ้นแห้งคอแห้ง และไปดูดน้ำในช่องท้อง พอไปดูดน้ำในช่องท้องก็ทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อ สารน้ำในร่างกายปัสสาวะคือน้ำไหมคะ ถ้าเกิดมีความฝาดเยอะๆเข้าไป ปัสสาวะก็ขัดค่ะ และขณะเดียวกันมดลูกผลิตประจำเดือน ถ้ากินฝาดเยอะๆเกินไปเนี่ย มันจะงวดอยู่ในโพรงมดลูก ไม่ยอมให้ประจำเดือนออกมา ดังนั้นถามว่ากินเยอะก็มีปัญหา และฝาดจะทำให้ระบบทางเดินหายใจเราเรียกว่าเยื่อบุหนังเปียกในกระบวนการของเยื่อบุต่างๆของทางเดินหายใจเนี่ยค่ะ มันถูกดูดออกไป คือด้วยด้วยความฝาดนะคะ พอฝาดเจอน้ำเห็นไหมคะ ค่อยทำให้มือเราเนี่ย ไม่ตึงไม่แข็งมากนะ เคยทำกล้วยฉาบไหมคะ เคยปอกอะไรแบบ มียางไหมคะ ถ้าโดนมือเรารัดเนี่ยค่ะแห้งเลย ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดมันไปเข้าไปในร่างกายมันก็จะดูดทำให้น้ำนั้นหายไปนะคะ ก็จะทำให้มีอาการปวดกล้ามเนื้อได้ด้วย ดังนั้นกินฝาดเยอะๆ เอาละ แทนที่มาตอกเส้นกับเราดีๆ คลายดีแหละ พอกลับไปบ้านก็กินเหมือนเดิมแล้ว ตำกล้วยทุกวันเลย ตำกล้วยทุกวันเลย เห็นภาพชัดมากเลย ขณะเดียวกัน อ้าว ปวดเมื่อยมาอีกแล้ว แต่ขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้มีสาเหตุเพียงแค่อันนี้อันเดียว บางทีก็ต้องมีอย่างอื่นด้วย คืออิริยาบถนะคะ ทำท่าเดิมๆซ้ำๆ คืองานของเขาจำเป็น ไม่ใช่บอก โอ้ ลาออกจากงานเลยค่ะ มันก็เป็นไปไม่ได้ ถูกต้องไหมคะ แต่เราต้องปรับให้เขาว่าต้องทำยังไง ถึงการตอกเส้นนี้จะระยะยาว เพราะการตอกเส้น การตอกเส้นหรือการนวดพวกนี้ค่ะ ถามว่าการรักษาทางการแพทย์มองว่ารักษาได้ แต่ไม่สามารถเก็บระยะยาวได้ ถ้ามีเงื่อนไขของพฤติกรรม ทำแบบเดิมๆซ้ำๆใช้ใช้อีก ก็มีโอกาสกลับมาเป็น ดังนั้นคนที่จะมาใช้บริการจะเป็นวัฏจักรลูกโซ่ค่ะ จะหมุนเวียนเปลี่ยนมาหาเรา คนเดิมๆก็จะวกกลับมาได้อีก ดังนั้นคำว่าหายแล้วหายเลย บนร่างกายของการใช้ชีวิต เชื่อไหมคะ ว่ามันจะวกกลับมาได้อีกขึ้นอยู่กับพฤติกรรม แต่ถามว่าวันที่เราทำหายเลยค่ะ เพราะมันเป็นกลไกที่เราทำวิจัยหรือทำอะไรมันจริง แต่ขณะเดียวกันการจะคีปหรือรักษาเอาไว้เนี่ยค่ะ มันยากยิ่งกว่า เราก็ต้องบอกวิธีเขาว่าทำยังไง นั่นก็คือท่าบริหาร ถ้าบริหารให้เขาไปเลยค่ะทำให้เขาดูก่อนด้วย
This is aloe vera.
แล้วที่เหลือเขาจะได้ไม่ค่อยกลับมาบ่อยแต่ไม่ต้องกลัวว่าถ้าเกิดเขาไม่กลับมาบ่อยแล้วรายได้เราจะมาจากไหนล่ะจะเลี้ยงคลินิกได้ยังไงถ้าหายแล้วหายเลยถ้าหายแล้วหายเลยเนี่ยก็คงจะไม่ใช่อย่างนั้นเพราะเขาจะบอกต่อๆยังไงเขามีร่างกายมีกล้ามเนื้อเส้นและเอ็นนะคะก็จะทำให้เขาปวดเมื่อยได้อีกตรงส่วนนี้เชื่อว่าอาการแสลงต่างๆน่าจะอ่านเองได้นะคะอันนี้พูดมาหมดละรายละเอียดต่างๆนะคะน่าจะดูในรายละเอียดที่เป็นเอกสารได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเชื่อว่าเขียนเข้าใจง่ายอยู่เพียงแต่ว่าน่าจะเป็นคำถามมากกว่านะคะต่อจากนี้เพราะว่าเวลากระชั้นชิดมาพอสมควรละดูเหมือนแป๊บเดียวนะคะยังพูดกันไม่ถึงไหนเลยนะอ่าเวลาจะถึงหนึ่งชั่วโมงอยู่แล้วเชียวอ่ามาดูตรงนี้นิดนึงค่ะทุกคนต้องไปปรับเพื่อตัวเองนะคะการจะทำให้เจ็บป่วยได้มีสาเหตุประมาณแปดข้อด้วยกันนะคะนั่นก็คืออาหารมากไปน้อยไปไม่สุกบูดเน่าอิริยาบถนั่งนอนยืนเดินไม่สมส่วนนะคะไม่สมดุลความร้อนความเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวอากาศฝนตกเดี๋ยวโดนแอร์เดี๋ยวโดนน้ำค้างอดนอนอดข้าวอดน้ำบางครั้งนั่งรถรถติดพวกนี้ก็มีผลนะคะกลั้นปัสสาวะอุจจาระนำมาซึ่งกระเพาะปัสสาวะอาหารอักเอ้ยโทษค่ะกระเพาะปัสสาวะอักเสบและนำมาซึ่งอาการของท้องผูกได้ด้วยเพราะมันแอบสอบคือดูดกลับเข้าไปใช้ใหม่และขณะเดียวกันทำงานเกินกำลังบางคนอยากทำ โอ ที เยอะๆขณะเดียวกันร่างกายมันหักโหมมากหรือทำงานเกินกำลังนี้ซ่อนแทรกด้วยออกกำลังกายเกินกำลังอะค่ะบางคนต้องการซิกแพคต้องการออกกำลังกายที่แบบหักโหมยกน้ำหนักก็เกินค่ามาตรฐานทำให้กล้ามเนื้ออักเสบหรือฉีกขาดได้อีกส่วนหนึ่งเป็นสภาวะทางอารมณ์ซึ่งทุกคนคงหนีไม่พ้นความหมายก็คือต่อให้แข็งแรงขนาดไหนทุกคนคงเคยเสียใจเคยร้องไห้และเคยดีใจอย่างสุดฤทธิ์เหมือนกันขณะเดียวกันเราเรียกข้อเจ็ดข้อแปดนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นความเสียใจหรือความโกรธทุกคนพึงเข้าไปอยู่ในวงจรเหล่านั้นได้อัตโนมัติแต่อยู่กับเขาให้น้อยที่สุดแล้วดีดตัวเองออกมาค่ะเพราะเชื่อเหลือเกินว่าเป็นมนุษย์ยังคงต้องรับรู้ถึงความรู้สึกเหล่านี้อยู่นะคะอ่ะสำหรับตรงส่วนอื่นที่สามารถดูเนื้อหาประกอบได้นะคะด้วยความที่ส่วนหนึ่งเนี่ยหมอเองทำเรื่องวิทยาทานนั่นหมายความว่าเริ่มจากตัวเองไม่สบายคือไม่สมดุลเรื่องของอาหารที่กินเข้าไปแต่ก่อนแล้วทำให้ไขมันเลือดสูงเลยนำมาซึ่งการสร้างเพจสุขภาพโดยที่เป็นลักษณะเพจสาธารณะในที่ว่านี้ค่ะคือเพื่อคนอื่นแต่เอาแกนกลางของเราเนี่ยเป็นหลักให้เขาเข้าไปดูเหมือนมีคนไข้หรือมีคนที่อยากจะดูแลสุขภาพมากขึ้นอาจจะไปดูว่าโรคไหนหรืออาการไหนที่ตรงกับตัวเองเพราะบางครั้งเนี่ยก็ถ้ามีเจอเคสอะไรที่แบบเราเจออย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเร่งทำข้อมูลใส่ลงไปให้ไมเกรนโน่นนั่นนี่อะไรเงี้ยค่ะต้อหินบางคนถามมาว่าหายไหมอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีวิธีการอยู่ในนั้นแล้วก็มีเรื่องของมะเร็งทำยังไงให้มีสุขภาวะที่ดีหรือเรื่องของอาการต่างๆที่เป็นกล้ามเนื้อเส้นและเอ็นหรืออะไรเงี้ยค่ะรายละเอียดน่าจะไปลองดูได้ในตรงที่เป็น เพจสุขภาพนะคะ ตรงส่วนนี้ แล้วก็ถ้าจะดูที่เว็บไซต์ก็เข้าไปดูที่ Anti Aging Thailand นะคะ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของที่หมอเป็นที่ปรึกษาให้อยู่ในเว็บไซต์นี้นะคะ ส่วนอย่างอื่นก็คิดว่าอันนี้ก็คงเป็นรูปดูเล่นๆ อันนี้กินเองถ่ายเองค่ะ กินเองถ่ายเองหมายความว่าไอ้สิ่งที่อยู่ในนี้คือสิ่งที่ตัวเองใช้ระยะเวลามาประมาณหลายปีละ ตั้งแต่ปี ห้าห้า ที่ตรวจเจอว่าไขมันในเลือดสูงนะคะ อ่า แล้วก็จะมีเรื่องของกินยังไงให้ห่างไกลจากโรคหัวใจนะคะ อ่า มีเรื่องของรายละเอียดอยู่ตรงนั้นนะคะ อ่า ตรงส่วนนี้ หกสมุนไพรรักษาหัวใจก็เหมือนที่บอกเวลากินก็ต้องระมัดระวังไม่ใช่กินเดี่ยวๆนะคะ อันนี้อาหารต้านโรคฤดูฝน ทุกคนก็ไปดูเป็นแกนสิคะว่าฤดูฝนควรจะกินอะไรนะคะ แล้วฤดูร้อนฤดูหนาวหมอลงไว้หมดแล้วนะคะ ว่าควรจะกินอะไรนะคะ อ่ะนอนไม่หลับทำยังไงดีเริ่มเข้าสู่ภาวะวัยทองแล้ว สี่สิบขึ้น ห้าสิบขึ้นสำหรับผู้ชาย วัยเลือดจะไปลมจะมา คงปฏิเสธหนีกันไม่พ้น ต่อให้ชะลอขนาดไหน ประจำเดือนต้องแห้งหายไป ส่วนผู้ชายที่ดูได้ง่ายๆ ก็คือนอนไม่หลับกระสายกระสับแล้ว ชีวิตเริ่มไม่ปกติสุขแล้วนะคะ ดังนั้นตรงส่วนนี้เราเรียกว่าใช้อาหารเป็นยา อาหารกลุ่มไหนล่ะ ที่ทำให้นอนหลับ พวกนี้จะมีสารสำคัญ ที่เราเรียกว่าการหลั่งของสารพวกนี้จะทำให้ อ่า การทำงานของการนอนหลับพักผ่อนนะคะ ทำงานได้ดีขึ้นสมุนไพรสี่ชนิดนี้ก็ถือว่าวิธีการง่ายที่สุด หุงข้าวกล้องใส่ธัญพืช จบเรื่องเลยค่ะ ส่วนแกงขี้เหล็กล่ะคะ เจอนานๆทีก็กินกันไป อ่า แต่กินทุกวันข้าวหลัก ถ้าเกิดบ้านใครกินข้าวเหนียว ก็กินข้าวเหนียวกล้องแต่ใส่ธัญพืช แค่นี้เองค่ะ วิธีการง่ายๆนะคะ อ่า ปวดท้องประจำเดือนหายได้จริงโดยไม่ต้องใช้ยา ตรงส่วนนี้อาจจะมีลูกมีหลานที่เป็นสาวๆอยู่ ตรงนี้หัวข้อนี้ก็มีอยู่นะคะ อันนี้คือภัยเงียบท้องผูก มนุษย์เราเนี่ยค่ะเป็นมะเร็งลำไส้กันเยอะมากเลย ดังนั้นตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะต้องแก้ไขปัญหาเรื่องท้องผูกนะคะ อันนี้โชคดีลูกศิษย์ ลูกศิษย์ถ่ายรูปมาให้ <laughs> บอกว่าเนี่ยอาจารย์ครับ บอกว่าเนี่ยอาจารย์เป็นคนไม่ค่อยมีศิลปะ แต่ศิลปะน่ะเยอะ เขียนได้ แต่รูปไม่ค่อยมี อ่า รูปทั้งหมดที่ได้ลูกศิษย์นะคะ ลูกศิษย์เราบอกไปอย่างนี้ค่ะ อาจารย์อยากได้คนที่มาทำบุญร่วมกัน มาวาดให้หน่อยสิ เอาเนื้อหาอาจารย์ไปอ่าน เขียนง่ายๆ แล้วก็อยากจะวาดอะไรก็วาดมาเถอะเพราะเราไม่ได้อยากจะตีกรอบเขานะคะ เขาเป็นศิลปะไงฮะ อย่าไปตีกรอบเขาปุ๊บนี่ เขาอาจจะวาดได้ไม่ดี อ่า ตรงส่วนนี้ อันนี้ก็มีคนวาดให้อีกเหมือนกัน นอนท่าไหนล่ะ ที่มันจะไม่ป่วย ทุกวันนี้เราก็นอนคว่ำนอนหงายนอนตะแคง เราก็ไม่รู้ว่าตกลงมันป่วยไม่ป่วย ดังนั้นก็จะมีท่าที่ถูกต้องอยู่นะคะ อ่า ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของข้อมูลที่เสร็จละ อยู่ในนี้หมดเลยค่ะ แล้วก็มีมากกว่าที่นำเสนอไปอีกนะคะ อ่ะ มีคำถามอะไรไหมคะ เวลาจวนเจียนมากอีกแล้ว ท้องผูกมากๆ ถ้าท้องผูกมากๆจริงๆหนึ่งต้องดูก่อนค่ะเคี้ยวเร็วกลืนเร็วไหมฟันมีปัญหาไหมต้องไปทำฟันก่อนถ้ามันมีปัญหาสองดื่มน้ำทีเยอะๆๆเชิงปริมาณเอื้อบเอื้อบเอื้อบเข้าไปหรือเปล่าถ้ามันเยอะเกินมันจะดูดซึมเสร็จแล้วก็ออกไปหมดเลยต้องดื่มน้ำน้อยๆในเชิงปริมาณผู้หญิงประมาณ หนึ่งจุดห้าถึงสอง ลิตรไปเรื่อยๆแล้วข้าวคำน้ำคำไหมหมายความว่าก่อนกินข้าวกับหลังกินข้าวกินไปทีเดียวเยอะๆเพราะน้ำย่อยจะเจือจางขณะเดียวกันอาหารที่กินนี้ ย่อยยากเกินไปไหมนะคะเราก็ต้องมาดูรายละเอียดและผักและผลไม้เพียงพอไหมแสดงว่าน้ำกับกากใยต้องไปด้วยกันไม่ใช่กินกากใยเยอะแต่กินน้ำน้อย และขณะเดียวกันต้องมานวดลำไส้เพราะถ้าเกิดว่ามันผูกจริงๆเวลานั่งส้วมอะค่ะก็ใช้ตามแนวกายวิภาคก็คือจากขวาไปซ้ายใช้กำปั้นของตัวเราเองนะคะไม่ต้องมาอาศัยใครให้ช่วยเราก็กดคลึงขึ้นมาจากขวาไปตัวซ้ายเหมือนลักษณะเป็นตัวคว่ำอะค่ะเป็นเหมือนรูปลิ้นนะคะรูปลิ้นแต่คว่ำอะเนี่ยจากแนวขวาไปแนวซ้ายลำไส้ก็จะเกิดการปลดปล่อยหรือก่อนนั้นให้ดื่มน้ำอุ่นลองสังเกตดูไหมคะกินกาแฟลงไปถ้ากินตอนก่อนอาหารจะมีปัญหาทันทีนะคะเพราะกาแฟจะยับยั้งการย่อย เพราะฝรั่งเวลากินกาแฟเขาจะเสิร์ฟคู่กับเบเกอรี่หรือขนมปังเพราะว่าต้องการช่วยย่อยก็กินพร้อมกันแต่คนไทยบอกว่าอยู่ท้องจังเลยกินกาแฟแต่มันยับยั้งการย่อยดังนั้นให้เปลี่ยนกรรมวิธีสมัยก็คือให้กินกาแฟดำแต่พร้อมอาหารหรือหลังอาหารอันนี้จะได้โอสถสารสำคัญของกาแฟ ใช่ค่ะจะช่วยย่อยแต่ถ้าคุณกินอาหารที่เป็นกาแฟก่อนนะคะจะเป็นปัญหาระยะยาวเลย อ่าชากาแฟก็เหมือนกันค่ะ
ท้องที่อืดเป็นกรดไหลย้อน
ท้องที่อืดเป็นกรดไหลย้อนต้องระวังอย่า